สนามบินน้ำไหม
สนามบินน้ำสถานีอยู่หน้าบ้านค่ะเอาแปดพันไอแปดล้าน
เอ้ยแปดพันมาดิแปดพัน
อูดูบ้านสามารถรับชมได้ทาง YouTube Channel เพียงแค่ search คำว่าสุดเกล้าแล้วคลิกไปที่ playlist อูดูบ้านก็สามารถรับชมรายการได้แล้วครับ
ตะกี้พี่ขับมาจากทางนู้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือปากซอย
ติวานนท์สามหกคือเข้ามาแล้วเขาบอกว่าอยู่บ้านตรงเข้ามาสุดเลี้ยวขวาก็ตรงนี้หรอ
ประมาณประมาณร้อยเมตรป่ะ
ประมาณร้อยเมตร
โอเคครับเฮ้ยนี่ไงโหขายบ้านขายบ้าน
ไม่บ้านขายที่ดินเนื้อที่แปดสิบสามพร้อมบ้าน
อ่ะถ้าถ้าเราซื้อบ้านอยู่ได้ป่ะ
ได้แต่ว่าต้องลอยขึ้นแล้วที่ดินให้คนอื่นซื้อ
พี่ครับ ดูบ้านหน่อยครับอูมาดูบ้านครับ
นี่ ขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่สุนีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านี่ถูกต้องแล้ว
อ่า
หลังนี้แหละ
ขอขออนุญาตเข้าบ้านพี่
ได้ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
ขออนุญาตเข้าบ้านนะเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
ได้ได้เลยค่ะได้เลย
บุกเลยนะขอมาดูบ้านพี่วันนี้
ได้ได้ได้เชิญเลยค่ะได้เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ผมเข้ามาจากซอยติวานนท์สามสิบหกประมาณ
ครับ
ใช่ค่ะ
ร้อยร้อยเมตรได้
ใช่
บอกหน่อยครับว่าตรงเนี้ยมันใกล้อะไรบ้าง
โรงพยาบาลชลประทานโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลนนทเวชโรงพยาบาลทรวงอก
เยอะมากเลยอ่ะ
แฟนใครนมเล็กนะต้องมาอยู่แถวนี้เลย
ไปผ่าตัดได้ใกล้ๆแล้วเมื่อกี้แอบเห็น
อะไร
สถานีรถไฟฟ้ากำลังสร้างสถานีอะไรฮะสนามบินน้ำไหม
สนามบินน้ำสถานีอยู่หน้าบ้านค่ะ
หน้าบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะสีชมพูค่ะ
เดินไปได้เลย ไม่ต้องนั่งวิน
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนั่งวินด้วยนะอันนี้สองข้อดีละ
บอก ธนาคารก็มีตรงนี้
อ่า
ธนาคารทหารไทยค่ะ
อ่า
ทางซ้ายก็กสิกรค่ะ
อ่าแล้วแบบสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้ามีไหม
ก็มีโลตัสค่ะ
โลตัส
เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์
อ่ะคราวนี้ตัวบ้านประมาณกี่ตารางเมตรครับ
บ้านในบ้านตัวบ้านใช่ไหมคะก็แปดคูณสิบสองค่ะ
ใช่ใช่
สองแปด
เก้าสิบหกเก้าสิบหกตารางเมตรถูกไหมมาต่อเติมตรงนี้อีก
อ่า
ค่ะแล้วก็ต่อครัว
ครับ
สองชั้นก็คิดว่าประมาณสองร้อยตารางเมตรนะพื้นที่ได้สอย
อืม ประเด็นสำคัญคือหนึ่งคือเรื่องราคา
เออเอากลมๆเลยพี่มา
อ่า
เอาแปดพันไอแปดล้าน
เอ้ยแปดพันมาดิแปดพัน
เฮ้ยอ้ำต่ำเลย
แปดล้านแปดล้านเก้าแสนค่ะ
แปดล้านเก้าแสนนะ
ค่ะ
ซึ่งเออถ้าผมคำนวณก็ประมาณตารางวาละแสนได้
ใช่
ผมว่าราคาก็จับต้องได้นะถ้าโอนล่ะเอาเคลียร์คัทไปเลย
เอาคนละครึ่งค่ะ
ถ้าถูกใจจริงๆมาคุยกับพี่เองได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันเองแล้วกันนะนี่ผมจะบอกว่าอันนี้คลิปนี้เราบอกราคาตั้งแต่หัวคลิปเลย
อ่า
แล้วใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมเอาแบบใจๆนะเดี๋ยวผมให้เบอร์พี่สุนีไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
insert ให้ดูเนี่ยโทรมาได้เลยนะไปไปดูกันข้างใน
ไป อ่ะ
อันนี้ภายในตัวบ้านนะชั้นหนึ่งเป็นห้องโถงแหละห้องนั่งเล่นนะซึ่งถ้าใครซื้อจริงก็เดี๋ยวไปแต่งใหม่กันเองแหละนะ
ครับผมอันนี้คือบริเวณห้องโถง
อืมห้องโถงใหญ่เลย
อันนี้ถามนิดนึงได้ไหมว่าข้างล่างกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำข้างล่างเนี่ย
มีห้องอีกหนึ่งห้องค่ะที่เป็นห้องนอน
อ๋อแล้วห้องน้ำอะฮะ
ห้องน้ำสองห้อง
อ่าห้องน้ำอยู่นี่เหรอ
ค่ะห้องน้ำอีกสองห้อง
อ๋อห้องน้ำสองห้องสองห้องนะ
ค่ะ
แล้วห้องน้ำข้างในหนึ่งห้องเ
อ่ะ
ค่ะ
ป็นสองห้องนะฮะ
งั้นขอขอดูนี่ก่อนไหมอ๋ออันนี้ก็เป็นห้องพระหรือว่าจริงๆใครมาซื้อแล้วก็เป็นห้องอะไรก็ได้นะอ่าแล้วแต่ตกแต่งกันเองภายในห้องโถงจะมีหนึ่งหนึ่งห้องหนึ่งห้อง
ค่ะไอ้นี่
ครับ
นี้แล้วก็หนึ่งห้องนอนนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านี่หนึ่งห้องนอนนะ
มีห้องน้ำ
หนึ่งห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะฮะอัน
เออ
ค่ะ
นี้คือชั้นหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนิดนึงอ่าอันนี้ก็คือห้องครัว
ห้องครัวนี้พี่ทำใหม่ป่ะฮะ
ทำใหม่ค่ะท้องครัวทำใหม่
โอเคชั้นสองอันนี้เป็นกระไดไม้เก่า
ครับ ฮะ
ไม้แท้นะห้องนอนหลักนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ห้องของสุนี
ค่ะ
ซึ่งจะมีห้องน้ำในตัวนะครับเข้าได้สองทางโอ้นี่นี่ผมสังเกตผมสังเกตขออนุญาตนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ระเบียง
โอ้ยผมสังเกตนี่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 สายนั่งคุยนี่ต้องต้องดูแล้วตรงนี้เนี่ยเอ้ยลมเย็นกว่าข้างล่างเนี่ย
ค่ะ กว้างเท่าห้องเท่าห้องใหญ่เลยค่ะ กว้างค่ะ แล้วก็ร่มเย็น
โอ้โอเคนะเนี่ยเป็นห้องนอนที่มีระเบียงขนาดใหญ่เลย
<laughs> ค่ะ
อืม
มีห้องน้ำในตัว
คุณจิวดีเนาะ
อืม
คุณจิวดีอ่ะ
นอกจากนอนห้องนอนนี้จะมีห้องไหนอีกพี่
อีกข้างในอีกสองห้องค่ะ
มีข้างในสองห้อง
ไปดู
ค่ะ
อ่านี่คืออีกห้องหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องนอนเล็กเล็กที่สุดในชั้นนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณกี่เมตรดีพี่
สี่สี่สามสิบสองประมาณนั้นเนาะ
ประมาณประมาณห้องนอนแบบวัยรุ่นน่ะ
อืมใช่
อ่า
อ่าวัยรุ่นอะไรเงี้ยมีลูกประมาณวัยรุ่นน่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นอนประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นห้องนอนหนึ่งอันนี้สังเกตป่ะ
ครับแป๊บนึง อืม
คือที่เราเดินชั้นสองเนี่ย
ครับ
พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้นะ
พื้นไม้ทั้งหมด
ไม้แท้เลยนะเนี่ย
ใช่ไม้แท้ค่ะ
ถึงว่าออกจะมีตังทำบ้านใหม่นะ
อืม
แล้วทำด้วยไม้เนี่ยเราก็ไม่ควรใช้ไม้ไม้ใหม่
ทำไมพี่
เวลาอากาศร้อนอากาศหนาวไม้มันจะคลายตัวมั่งหดตัวมั่ง
อ๋อ
แล้วแล้วมันทำจะทำให้เกิดอะไรวะ
ทำ ทำยังไง
ไม้ลั่น
ก๊อกกักก๊อกกัก
อืม
ใช่จริงๆจริงๆซึ่งอันนี้ก็ไม้เก่าเนาะพี่เนาะ
ไม้เก่าค่ะไม้ไม้จริงเลยค่ะ
ครับ
คือเขาเรียกว่าคงตัวคงสภาพแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็บ้านไม่มีแตกไม่มีทรุด
ไม่มีบิดแล้ว ไม่มีแตกไม่มีทรุดใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคครบ
ครบแล้ว
ทุกห้องนะฮะ
ฮะ
ก็ใครสนใจนะ
อ่า
เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้สองเบอร์คือเบอร์ผมเองศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์
ครับ
หรือถ้าแบบเฮ้ยสงสัยโทรถามพี่ตุนีเองก็ได้นะ
อ่า
ค่ะศูนย์เก้าห้าสองห้าหนึ่งหกสามเจ็ดสามค่ะ
เบอร์ อ่าพี่สุนีนะฮะ
อ่า อ่าใครสนใจก็ติดตามเพจอูดูที่นะฮะกับอูดูบ้านด้วยนะครับวันนี้ก็ครบแล้ว
ครับ ครบแล้ว
ประมาณนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่สุ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ